คุณผู้ชมไปที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ และก็พื้นที่อ่างศิลา มีอาหารทะเลขายหลายร้าน ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องของปูเน่าใช่ไหมจำได้ใช่ไหมล่าสุดเป็นคิวของกุ้งมังกรบ้าง
ครับ
โอ้
ลูกค้าคนนี้เขาซื้อกุ้งมังกรแพงตัวหนึ่งเนี่ย500
ครับโอ้แพง
บาทเขาซื้อมาแค่ตัวเดียวลองชิมดู แม่ค้าเขาก็ถามคุณลูกค้าจะให้ปรุงให้เลยไหมคะเขาก็บอกเอาเลยเอาอบชีสแล้วกันแต่ปรากฏว่าซื้อมากลิ่นมันเหม็นเน่ามาก
<laughs> เออ อืม เอ้ ย ปูเน่าเออไม่ใช่กุ้ง
อ๋อ กุ้ง
กุ้งค่ะ
เน่า
เน่า
กุ้งมังกรเน่าค่ะ
โอ้เหรอ
ก็บอกว่ากุ้งนี่จะปูเลยเดี๋ยวตีเลย
เออ
<chuckles>
พฤติกรรมเฉพาะร้านที่พาให้เน่าหมดเขาบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปโพสต์ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 5.2 บอกว่าร้านขายอาหารทะเลอยู่ที่ตลาดชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี แล้วข้อความบอกว่า ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน อ่างศิลาจากปูมาเป็นกุ้ง พฤติกรรมเฉพาะร้านที่พาให้เน่าหมด นั่นหมายถึงว่าปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งข้องอะไรแบบนั้นนะคะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเขาก็เลยไปพูดคุยกันกับคนที่โพสต์หน่อยนะคะเขาบอกว่าเขาซื้อกุ้งมังกรตัวละ500 บาท ซื้อมา1ตัวในราคา500 ร้านบอกว่าเดี๋ยวย่างอบชีสให้ ลูกค้าก็ มั่นใจแล้วก็ไว้ใจทางร้านเลยเอาบัตรคิวมาแล้วก็บอกว่ารอ20 นาที ตอนนั้นเนี่ย20 นาทีไงเขาก็เลยไปเดินเล่นก่อนกลับมาสุดท้ายเอากลับมาบ้านแกะกุ้งมังกรกิน ปรากฏว่ากุ้งมันเละมีกลิ่นเหม็นเน่าจนกินไม่ได้ ก็เลยเอาเรื่องราวเนี่ยมาแจ้งกับทางเพจ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาจริงเอาจังมีบทลงโทษอย่างหนัก เพื่อไม่ให้ร้านอื่นทำเป็นเยี่ยงอย่าง เพราะว่าตอนนี้ตลาดนี้เสียชื่อเสียงแล้วนะคะ ผู้สื่อข่าวเลยลงพื้นที่ไปที่บริเวณอ่างศิลากันหน่อย แถวตลาดขายอาหารทะเลนะคะ ไปตรวจสอบดูว่าในโลกโซเชียลที่เขามีการพูดถึงมันร้านไหนกันเนาะที่ขายกุ้งมังกรพอไปสอบถามเห็นว่ามีลูกค้าซื้อกุ้งมังกรแนะนำไปแล้วว่ากุ้งมังกรมีหลายเกรดนะคุณลูกค้านะ มีหลายราคาหลายเกรด แนะนำให้ซื้อกุ้งมังกรสดๆที่มันยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ทำกันสดๆตรงนั้นเลยดีกว่า แต่ว่าเห็นว่าลูกค้าไม่ต้องการลูกค้าอยากจะซื้อกุ้งที่มันมีเกรดต่ำลงมา ทางร้านก็แนะนำนะว่าเนื้อมันก็จะเละหน่อย แต่กลายเป็นว่ามันน่าจะมีกลิ่นชีส
ครับ อืม
หอมๆตอนย่าง
ถ้าแบบเขาซื้อไซส์เนี้ยมันแน่นอยู่แล้วครับแต่ถ้ามาเป็นไซส์เนี้ยผมก็แนะนำให้เขาอยู่เนื้อมันจะสู้ตัวที่ในถาดไม่ได้ครับ
มันกลายเป็นว่ามันเหม็นเน่าน่ะ ฟังหน่อยลูกจ้างร้านอาหารทะเลนะคะเขาบอกว่าถ้าไม่ดีให้เอามาคืนได้เลย
จะเป็นเกรดบีผมบอกเขาอยู่
อ๋อ
แต่ผมก็แนะนำให้เขาอยู่เนื้อมันจะสู้ตัวที่ในถาดไม่ได้ครับจะเป็นเกรดบีผมบอกเขาอยู่
อืม อ๋อเราก็คือมีการแนะนำก่อนแล้ว
แต่ถ้า ได้ครับ แต่ถ้าเป็นซื้อแบบไม่ถาดผมรับประกันผมบอกเอง ถ้าไม่สดก็คืนตังค์ได้ครับ
อ่า
ก็ราคาจะถูกกว่าด้วยครับ จากที่ผมขาย45ใช่ไหมครับ
อืมอืม
จะเหลืออยู่ที่300ครับ
อืม
ราคาก็จะ drop ครับ เราก็ต้องดูราคาด้วยครับ ไม่ใช่ว่าจะดูแค่
อืม
ราคาจะถูกแล้วก็อยากกินของดีไม่ใช่ครับอันเนี้ย
คนนี้เป็นลูกจ้างอาจจะยังตอบไม่ค่อยจะชัดเจนกับสิ่งที่มันเป็นประเด็นนะ คือประเด็นเนี่ยคือเขาซื้อ 500 บาท ตัวละ 500 บาทแต่ว่ากลิ่นมันเหม็นเน่าและเนื้อมันเละนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่เขาบอกว่าความจริงแล้วมันมีหลายเกรดนะลูกจ้างคนนี้บอกไป แล้วก็ทางตลาดเองก็มีกฎเหล็ก ถ้าหากว่าตรวจสอบพบว่าเอาสินค้าทะเลที่ไม่สดมาขาย มันก็จะถูกยึดแผงที่ขายคืน แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายด้วยยังไงฝากเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเงิน 500 บาทเดี๋ยวนี้ก็แพงนะคะ
ใช
แพงครับ
เยอะนะคะ
่
ใช่ใช่
เขาก็อยากได้อะไรตามที่เขาคาดหวังอะเนาะ
ค่ะ แหมนึกถึงนะพวกกลิ่นกุ้งกลิ่นปูที่มันคาวๆมันเน่าๆนี่มันเหม็นนะ